สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ แต่สกุล รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหกห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ โจทย์ของเรานะคะคือบริษัทผลิตน้ำมันนะคะ ต้องการผลิตน้ำมัน สี่ เกรด ก็คือ เอ เอ A B และ C นะคะ โดยมีส่วนผสมทั้ง ห้า ชนิดมาผสมกันด้วยอัตราส่วนที่แตกต่างกัน ซึ่งมีข้อมูลที่สรุปตามตารางเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่ระบุนะคะ ส่วนผสมของน้ำมัน ส่วนผสมแต่ละชนิด ซึ่งข้อนี้คือผิดนะคะ เพราะว่าตอบผิดจนครบโควตาไปแล้ว ก็เลยมาแสดงวิธีการหาคำตอบทีหลังนะคะ โดยเรานะคะก็จะใช้แอป DeepSeek นะคะทำการแคปแคปโจทย์ แล้วก็แคปคำถามของเรานะคะ แล้วก็พิมพ์ไปนะคะว่าต้องการคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเนื่องจากที่เราเอ่อคำตอบผิดหลายรอบแล้ว อันนี้นะคะก็จะแสดงนะคะว่าการหาคำตอบให้ มันจะหาคำตอบให้นะคะ เราก็จะขอเป็นโค้ดของ SetMat ค่ะ โดยมันก็จะใส่โค้ดมาให้เรานะคะ แล้วเราก็จะเอาโค้ดตัวนี้นะคะ ไปใส่กับ SetMat Sale ของเราค่ะ โดยเราจะทำการ Copy โค้ดนะคะ มันมีสามส่วน เราก็จะสามหรือสี่ส่วนนี้ค่ะ จะ Copy โค้ดทั้งหมดนะคะ ไปใส่แล้วก็เช็คดูอีกรอบนะคะว่ามีโค้ดตกหล่นอีกไหม ที่เรายังไม่ได้ใส่ไป ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการประมวลค่ะ ซึ่งคำตอบของเรานะคะ ก็คือกำไรรวมสูงสุดคือ สามแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสองบาท เก้าสิบห้า สตางค์นะคะ แล้วก็สัดส่วนการผสมนะคะที่มีหลักๆก็คือสัดส่วนของ เอ เอ และเกรด เอ เอ และเกรด B ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นศูนย์หมดเลยค่ะ ไม่ได้ใช้นะคะ